คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ค่ายเกม lsm99 ครับ แล้วผมอยู่ในโหมดเกมยิงปลาครับ เข้ามาที่ spadegaming นะครับ จะเจอตัวประมงฝึกหรือ Fishing War นะครับ เราเข้ากันที่ห้องแรกครับ ห้องยอดเงินต่ำสุดนะครับ ผมมีงบอยู่ 200 บาท วันนี้เราจะบวกหรือว่า จะเงิบนะจะเงิบเลยดีกว่าครับผมอยู่ซ้ายตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานี่ครับ เป็นโหมดเก่านะครับ อย่าเอานิ้วไปโดนหรือว่า เมาส์ไปโดนนะครับ เวลาเล่น ครับ เราเริ่มที่1 บาทหรือ50 ตังค์ดี50 ตังค์ดีกว่าเนาะ ไปที่50 ตังค์ครับไปครับ อุ้ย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 
นี่แมงกะพรุน5 บาทนะครับ
โอ้ไม่นะ หยุดนะ
แมงกะพรุน5 บาท ต่อเท่าไหร่
หยุดนะ
เต่า6 บาทครับ ปลานี่10 บาท บาท บาทโอ้
ยอดไปเลย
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 ปลากระเป้าว่านี่เรียกปลากระเป้าไหม ใครเคยเห็นปลากระเป้าบ้าง เป้าไม่ตาย ยอดผมยังอยู่นะครับ เอาเรืออะไร ผมขอล็อกเลยแล้วกัน เพิ่มมาที่1 บาทครับ ปลาหมึกอ๋อ ปลาหมึกโจรสลัดเหรอ ล็อกแล้วว่าไงอ่ะ โอ้โห แล้วมาทำไม วงล้อ โอ้โหเสร็จกันครับวันนี้ ไม่มีอะไรเป็นใจให้ผมเลยเนาะ ไม่มีอะไรเป็นใจให้ผมจริงๆครับ โอ้ยถูกใจมากครับเหลือ28 บาทวงล้อเข้ามาช่วยลูกศร ลูกศร โอ้โหได้70ครับเข้ามา79ครับตอนนี้79ครับ79วงล้อมาอีกทีวงล้อมาอีกทีครับ เอ้าไม่ใช่เราโอ้โห <laughs> เกอร์ครับเกอร์ อันนี้เกอร์เลย
โอ้ย
โอ้ย ร้องโอ้ย ร้องโอ้ย ร้องมาแล้ว ของใคร เอ้าของเขาอีกแล้ว งงไปสิ หมดครับ โอเคครับวันนี้เราอดนะครับ โอ้ยเป็นเรือระเบิดอย่างนี้นี่เองเนาะเอาที่เขาได้เนาะไม่ใช่เราเนาะดูเขาไปครับวันนี้ ดูเขาเคลม โอเควันนี้กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหมดจะตังค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหางบใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ